เคยได้ยินไหมคะ อ่าท่าชูหัตถ์วาดหลังเป็นต้นเนาะ เดี๋ยวเราจะพาทำกันห้าท่านะคะวันนี้ โดยเดี๋ยวเราจะให้หมอจันรพสตบางแม่ลานนะคะ เป็นคนนำนะคะ แล้วก็ให้ความรู้ค่ะ
เดี๋ยวขอเสียงตบมือให้กับหมอจันหน่อยครับ
ค่ะสำหรับท่าฤาษีดัดตนนะคะ จริงๆก็มีหลายท่ามากเลยอะแต่ที่กรมการแพทย์แผนไทยที่เขาได้คัดเลือกเอาไว้ก็จะมีแค่ สิบห้า ท่าหลักๆนะคะ ประโยชน์ของการทำท่าฤาษีดัดตนนะคะ มีใครทราบบ้างไหมคะ อ่ะท่าฤาษีดัดตนน่ะมันเป็นการบริหารร่างกายแบบไทยเนาะเป็นแบบของโบราณที่มีตั้งแต่สมัยอดีตกาลมาละอ่ะเขาใช้ปรับโครงสร้างสมดุลของร่างกายของเรานะคะ มีถ้าเราไปวัดโพเคยไปไหมคะ วัดพระเชตุพนนะคะ ก็คือเขาจะมีท่าฤาษีดัดตนประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองท่า กับท่ารูปปั้นที่เป็นท่าท่านต่างๆประมาณ แปดสิบ ท่าเขาเอามารวบรวมแล้วประยุกต์มาเป็นท่าฤาษีดัดตน สิบห้า ท่าที่ให้เรานำมาใช้นะคะ นี่คือประโยชน์ของเขานะคะ ถ้าเราฝึกประจำฝึกบ่อยๆ มันจะช่วยการบริหารร่างกายช่วยลดอาการเจ็บปวดในเบื้องต้นได้ แล้วก็เป็นการส่งเสริมฟื้นฟูป้องกันโรคด้วยนะคะอ่ะพร้อมไหมคะ ไม่ได้ยินเสียงเลยอ่ะ พร้อมไหมคะ พร้อมตบมือหนึ่งค่ะ ไม่พร้อมเลยอ่ะ หนึ่งครั้ง หนึ่งครั้ง สองครั้ง สามครั้ง พร้อมไหมคะ อ่ะ เริ่มเลยนะคะ ท่าที่หนึ่งอะค่ะ ท่าเทพพนม พนมมือไว้กลางอกนะคะ อ่ะ แขนตั้งฉากกับลำตัวนะคะ ไม่ห่างออกออกจากออกจากอกนะ ไม่แนบชิดอกนะคะ แขนตั้งฉากกับลำตัว อ่ะ ใช้มือซ้ายดันมือขวา ซ้ายดันขวา ขวาต้านซ้าย งงไหมคะ เอามือขวา เอา เอามือขวา ขวาต้านมือซ้ายนะคะ
ออกมาจากเริงนมนิดนึงนะคะอย่าไปวาง
อ่ะ นับหนึ่งถึงห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ กลับมาอยู่ในท่าเตรียม
ดันไว้ดันไว้ให้เอียงเอียงให้รู้ว่าดัน ถ้าอยู่ตรงกลางเอียงไม่ดัน
อ่ะ เมื่อกี้ทางด้านซ้ายนะคะ ต่อมาทางด้านขวานะคะ อ่ะ เอาขวาดันมือซ้าย มือซ้ายต้านแรงนะคะ นับหนึ่งถึงห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้ ค่อยๆผ่อนกลับมาอยู่ท่าเตรียมค่ะ อันนี้นับเป็นหนึ่งครั้งนะคะ เราจะทำท่าละสามครั้งนะคะอ่ะครั้งที่สองซ้ายดันขวาค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะกลับมาอยู่ท่าเตรียม อ่ะขวาดันซ้าย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า ต่อมาทางด้านดันไปทางด้านซ้ายนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ท่าเตรียม ขวาดันซ้าย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า อ่า เอาพัน อ่ะ เอาแขนลงก่อน ท่านี้ช่วยอะไรคะ เทพนมช่วยอะไรคะ แก้ปวดข้อมือ ปวดมือ นะคะ เวลาเราทำอะค่ะ พยายามต้านแล้วก็ดันกันนะคะ มันจะช่วยแก้อาการปวดข้อมือ อ่ะ ท่าที่สอง ท่าชูหัตถ์วาดหลัง ไหนลองพูดกันสิคะ ท่าที่หนึ่งท่าอะไรนะ ท่าที่สอง อ่ะ พร้อมไหมคะ ท่าที่สองกุมมือค่ะ ประสานมือไว้กลางอกค่ะ ชูหัตถ์ ชูหัตถ์ อ่ะ ประสานมือไว้กลางอกนะคะ อ่ะ ชูแขนขึ้นเหนือศีรษะ แขนแนบชิดหูใบหูนะคะ ลำแขนตั้งตรงนะคะ แขนแนบชิดหู นับหนึ่งถึงห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ค่อยๆพลิกฝ่ามือขึ้นบนนะคะ อ่า พร้อมกับวาดแขนลงมา ค่อยๆวาดแขนลงมานะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ ทำกำปั้น กำปั้นไว้ตรงปั้นเอวค่ะ ตรงปั้นเอวนะคะ ออกแรงกดตรงปั้นเอว นับ หนึ่งถึงห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ ค่อยๆขยับขึ้นมา เข้ามากลางหลังนะคะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ ขยับเข้ามาอีกนิดนึงค่ะ ออกแรงกดนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อันนี้นับเป็นหนึ่งครั้งนะคะ อ่ะ อ่ะ ครั้งที่สองนะคะ ครั้งที่สอง ประสานมือไว้กลางอกค่ะ ถ้าชูหัตถ์วาดหลังยังไม่เสร็จเลยค่ะ ท่าที่สอง อ่า ไว้กลางอกนะคะ ทำไงต่อชูแขนขึ้นนะคะ แนบชิดใบหู นับหนึ่งสองสามสี่ห้า อ่าหงายหงายฝ่ามือขึ้นบน แล้วค่อยๆวาดเอาให้สุดปลายแขนเลยนะคะกางให้สุดปลายแขนเลยค่ะค่อยๆวาดลงมา ทำเป็นกำปั้น ทำเป็นกำปั้นไว้ตรงบั้นเอว นับออกแรงกดด้วยนะคะหนึ่งสองสามสี่ห้า อ่ะขยับเข้ามานิดนึงค่ะออกแรงกดนับหนึ่งสองสามสี่ห้า ขยับเข้ามา จนถึงกลางหลังไหมคะ นับหนึ่งสองสามสี่ห้า ครั้งที่สอง ต่อมาครั้งที่เท่าไหร่คะ ครั้งที่สามอ่ะกุมมือไว้กลางอก อ่ะ ชูมือขึ้นเหนือศีรษะ ใบหูแขนสองข้างแนบชิดใบหูนะคะแขนตั้งตึงนับหนึ่งถึงห้าหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ะหงายฝ่ามือค่อยๆวาด ค่อยๆกางแขนลงมา ช้าๆช้าๆอ่าทำเป็นกำปั้นไว้บั้นเอว ประมาณสามจุดนะคะอ่ะกดออกแรงกดนับหนึ่งสองสามสี่ห้า อ่ะขยับ หนึ่งสองสามสี่ห้า ขยับหนึ่งสองสามสี่ห้า ท่านี้ก็ท่าชูหัดว่าหลังช่วยอะไรคะ จากที่ทำแล้วคิดว่าช่วยอะไรคะ ช่วยคอช่วยอาการปวดไหล่ไหล่ติด นะคะไหล่ติดปวดหลังได้นะคะ สองท่าแล้วใช่ไหม ท่าที่สาม แก้เกียรติบิดขี้เกียจก็ได้เขาเรียกว่าบิดขี้เกียจแก้เกียจนะคะอ่ะพร้อมไหมคะ อ่ะประสานมือไว้กลางอกเหมือนเดิมเลย แก้เกียจ อ่ะ ประสานมือไว้กลางอกนะคะอ่ะพร้อมนะคะดันแขน ดันแขนออกไปทางด้านซ้ายมือค่ะให้ทางด้านซ้ายก่อนนะคะ หน้าตรงหน้าตรงลำตัวตรงแขนตึงนับหนึ่งสองสามสี่ห้าอ่ะกลับมาอยู่ท่าเตรียม อ่ะเมื่อกี้ทางซ้ายนะต่อมาทางขวา ไปเฉพาะแขนนะคะ ไปเฉพาะแขนหน้าตรงลำตัวตรงแขนตึงนับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลับมาอยู่ท่าเตรียม อ่ะ ไปทางด้านหน้านะคะ ดันนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ กลับมาอยู่ท่าเตรียม อ่ะ ยกแขนขึ้นเหนือศีรษะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่า พักไว้ที่ศีรษะ พักไว้ที่ศีรษะก่อนนะคะ อ่า แล้วก็ค่อยกลับมาอยู่ท่าเตรียมค่ะ กุมมือไว้ นี่นับเป็นหนึ่งครั้ง จำได้ไหมคะ ซ้ายขวาหน้าบนนะคะ อ่ะ ครั้งที่สองค่ะ อ่ะ ไปทางด้านซ้ายนะคะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ่ะ กลับมาอยู่ท่าเตรียม อ่ะ ไปทางด้านขวานะคะ อย่าลืมนะคะ หน้าตรง แขนตึง ลำตัวตรง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลับมาอยู่ท่าเตรียม อ่า ดันไปด้านหน้านะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลับมาอยู่ท่าเตรียม ต่อมาดันขึ้นด้านบนนะคะ นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พักไว้ที่ศีรษะนะคะ อ่า แล้วกลับมาอยู่ท่าเตรียม ครั้งที่สามนะคะ อ่า ไปทางด้านซ้าย ลำตัวตรง สาม สี่ ห้า หก เรารู้ว่ามีสมาธิกันไหม โอเคไหม อ่า กลับมาอยู่ท่าเตรียม อ่า ไปทางขวา หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลับมาอยู่ท่าเตรียม ดันไปด้านหน้านะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า กลับมาอยู่ท่าเตรียม ไปทางด้านบนนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า พักไว้ที่ศีรษะก่อนนะคะ อ่า แล้วก็ค่อยกลับมาอยู่ท่าเตรียมค่ะ ท่านี้ท่าอะไรนะคะ แก้เกียร์ ช่วยอะไรคะ ช่วยระบบการไหลเวียนเลือด เนาะ แล้วก็แก้ปวดศีรษะ ตาผ้ามัว ใครตาผ้ามัวบ้าง ปวดศีรษะบ่อยๆ ระบบการไหลเวียนเลือดบริเวณด้านส่วนบน ไม่ดีก็ทำท่านี้ได้นะคะ อ่า กี่ท่าแล้วคะ สามท่าจำได้ไหม จำได้เนาะ ท่าที่หนึ่ง ท่าเทพนม ท่าที่สอง ชูหัตถ์วาดหลัง ท่าที่สาม แก้เกียรติ ท่าที่สี่ ท่ายืนก้มนวดขา ทุกคนต้องยืนนะคะ ใครยืนไหวคือยืน ใครยืนไม่ไหวก็คือนั่งนะคะ ไม่เป็นไร ใครยืนไหวก็ก็ยืน ใครมีอาการหน้ามืดเวียนหัวแจ้งได้นะคะ นั่งนั่งก็ได้นะ อ่า ถ้าใครทำไหวให้ยืนนะคะ ยืนหัวไหล่กับขาให้อยู่เสมอกันนะคะ ไม่กว้างเกิน ไม่แคบเกินไปนะคะ พร้อมไหมคะ อันนี้จะเพิ่มการขมิบก้นเข้าไปนิดนึงนะคะ <laughs> ท่านี้ก็ขมิบก้นหน่อยนึง ขมวท้องได้ อ่ะ พร้อมไหมคะ อ่ะ เอามือจับที่ต้นขาค่ะ ต้นขานะคะ อ่า ทั้งสองข้าง อ่ะ ค่อยๆนวดลงไปค่ะ ค่อยๆนวด นวด เอา เอาให้เราก้มให้ให้สุดอะค่ะ ไปถึงปลายเท้าถึงไหม ถ้าไม่ถึงก็ไม่เป็นไรอะค่ะ อ่า เอาเท่าที่เราไหว อ่า แล้วนวดจากด้านล่างขึ้นด้านบน ค่อยๆทำนะคะ อ่า อ่า ได้ไหมคะ เอาเท่าที่ได้นะคะ เราไม่ต้องทำแบบเอาให้สุดเหมือนน้องๆเขานะคะ อ่ะ ครั้งที่สองค่ะ ค่อยๆนวดลงไปนะคะ อ่า ก้มให้สุดเท่าที่เราไหวนะคะ อ่า ถ้าเราถึงแล้ว เราก็ค่อยๆขยับขึ้นมาค่ะ อ่า
ขาตึงไหมจ้าขาตึงไหมจ้าขาตึงใช้ได้จ้า
อ่า อ่า สองนะคะ ครั้งที่สามนะคะ อ่า ค่อยๆนวดลงไปนะคะ
งานเนี้ยหายหายปวดหาย
อ่า ค่อยๆนวดลงไป ถึงปลายเท้า ถึงข้อเท้าเราก็ค่อยขยับขึ้นมานะคะ
ปวดมากนั่งลงเลยพี่
อ่า ถ้ายืนก้น ถ้ายืนก้มนวดขา ช่วยอะไรคะ
ผ่อนคลาย
ปวดขาปวดหลังทำได้นะคะ เนาะ อ่า สี่ท่าแล้วนะคะ
ใช้ได้บ้าง
ท่าที่ห้า โห ท่านี้ ท่านี้แบบว่า แค่ฟังชื่อก็ไม่ยากค่ะ แค่ฟังชื่อก็บ่งบอกถึงอายุเราได้แล ถ้าเราทำนะคะ ท่าดำรงกายอายุยืน ยืนไหมคะ ยืน เห็นไหม ถ้าเราทำท่าเนี้ย รับรอง ยืนอยู่ยาวนาน อ่ะ พร้อมไหมคะ พร้อมนะคะ อ่ะ ยืนให้แขนกับหัวไหล่เสมอกันนะคะ อ่ะ กุมกำมือกำปั้น ขวาอยู่บน ซ้ายอยู่ล่าง อ่ะ อ่ะ ค่อยๆย่อนะคะ ค่อยๆย่อ นะ อ่ะ ค่อยๆย่อ เอาเท่าที่ได้นะ นับหนึ่งถึงสิบ นับหนึ่งถึงสิบนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก ลำตัวตั้งตรงนะ เก้า สิบ ใครยืนไม่ไหวไม่ต้องทำนะคะ นั่งนะคะ เอาคนที่ทำไหวนะคะ ใครยืนไม่ไหวไม่เป็นไรนะคะ ไม่ต้องทำนะ อ่า พร้อมไหมคะ พร้อมเนาะ อ่า ครั้งที่สองนะคะ อ่า ค่อยๆย่อ เอาเท่าที่ไหวนะคะ ลำตัวตั้งตรงนะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า ยืดลง สอง อีกครั้งหนึ่งนะคะ ไหวไหม ไหวเนาะ อ่า เรา เราสู้ อ่า พร้อมนะคะ ครั้งที่สาม ค่อยๆย่อค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ อ่า ค่อยๆ ท่านี้ช่วยในเรื่องของอาการปวดเข่าสร้างกล้ามเนื้อขาให้แข็งแรงนะคะ อ่า
อ่าโอเคค่ะ
อ่ะ เดี๋ยว อ่ะ ทุกคนนั่งลงนะคะ เดี๋ยว น้องๆแพทย์แผนไทยเขาจะทวนให้อีกรอบนึง
โอเค เมื่อกี้ก็ได้รับความรู้เกี่ยวกับท่ากันไปเรียบร้อยแล้วนะครับ
ค่ะ
ทุกคนจำได้ไหมครับจำได้ไหมเอ่ยจำได้ใช่ไหมนำไปใช้ในชีวิตประจำวันของเราได้นะครับผมอ่าวันนี้ความรู้เราก็นำมาให้อยากให้พ่อพ่อแม่แม่ทุกท่านได้นำไปใช้นะครับ
ใช่ค่ะแล้วก็แต่ละท่าที่คัดเลือกมานะคะก็เป็นท่าที่ช่วยให้ทุกๆท่านเนี่ยปวดเมื่อยเนาะเพิ่มระบบไหลเวียนเลือดในร่างกายได้ดีนะคะ
ก็เป็นการปรับสมดุลร่างกายด้วย
ใช่
ในวันนี้ทางของทีมงานแพทย์แผนไทยอบจจังหวัดนนทบุรี ขอขอบคุณทางอบจที่ ได้ให้เรามาให้ความรู้กับทางผู้สูงอายุในวันนี้
ค่ะ
และก็ขอเสียงปรบมือให้กับทางทีมแพทย์แผนไทยด้วยครับเดี๋ยวให้ทางทีมไปพักก่อนเดี๋ยวเราจะส่งต่อ
ค่ะ ค่ะ
โอเคเดี๋ยวเชิญแพทย์แผนไทยประจำที่ได้เลยครับ
เดี๋ยวขอประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะ